เหนือฝ้าเพดานนั้น มีใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดมากมาย บางคนโผล่หัวสลอนลงมาจากฝ้า ทำเอามองอ้าปากค้างด้วยความตกใจ วงเวียนกรรม เป็นเรื่องเล่าสุดสะพรึง ที่เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่ง เป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้านในชนบท ที่มองเพื่อนชาวพม่าที่ทำงานด้วยกัน เล่าให้ฟังเมื่อหลายปีก่อน มองเล่าให้ผมฟังว่า ก่อนย้ายเข้าเมืองมาทำงานด้วยกัน ยังมีโรงงานเล็กๆอยู่ในชนบทแห่งหนึ่ง แถวชานเมือง ที่โรงงานอยู่ในย่านชานเมือง เพราะส่วนประกอบหลายอย่างมีสารพิษเจือปน หรือบางตัวอาจทำให้เกิดระเบิดขึ้นได้ ความอันตรายจึงทำให้โรงงานต้องเลือกตั้งโดดเดี่ยวค่อนข้างไกล ไม่มีบ้านเรือนผู้คนอยู่ใกล้ๆมากนัก นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่หม่องเจอมา ในวันที่เรานั่งดื่มกินเพื่อผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการทำงาน ในช่วงปลายสัปดาห์ หม่องเริ่มต้นเล่าถึงโรงงานเล็กๆที่เขาทำงาน บอกว่าการเดินทางไม่ค่อยลำบากมากนัก เพราะเขาใช้มอเตอร์ไซค์เป็นยานพาหนะ ขับรถระหว่างโรงงานถึงบ้าน ใช้เวลาไม่เกิน15 นาทีก็ถึง แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า ถ้าค่ำคืนไหนมีทำโอทีเพราะว่างานเร่งด่วน เส้นทางนั้นจะค่อนข้างมืดและเปลี่ยว มองไปทางไหน ก็แทบหาแสงสว่างใดๆไม่เจอ รถวิ่งสวนทางมาในระยะใกล้ถึงจะมองเห็นกัน มองเล่าต่อว่า เขาไม่ค่อยชอบทำโอทีสักเท่าไหร่ แม้ว่าจะได้ค่าแรงเพิ่มเป็น2 เท่า เพราะนอกจากเส้นทางกลับบ้านที่น่ากลัวแล้ว บรรยากาศภายในรั้วโรงงาน ก็นับว่าน่าสะพรึงกลัวไม่แพ้กัน โดยมีอยู่คืนหนึ่งที่หม่องบอกผมว่า คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ภายในโรงงานเท่านั้นที่มีแสงไฟส่องสว่าง มีเพื่อนๆทำโอทีกันอยู่ไม่ถึง10 คน บางคนก็เลือกที่จะนอนพักค้างที่นั่นเลย แล้วควบกะเช้า ส่วนหม่องดูสภาพแล้วไม่ค่อยไหว เลยขอเดินทางกลับดีกว่า ระหว่างการทำงาน หม่องบอกผมว่า จะมีห้องเก็บของหลายห้อง สำหรับเก็บวัตถุดิบต่างๆบางครั้งเพื่อนๆนั่งทำงานจนวัตถุดิบหมด เขาก็มีหน้าที่เข้าไปเข็นเลือกวัตถุดิบ ใส่รถเข็นกลับมาให้เพื่อน ในจังหวะคืนเดือนมืดห้องเก็บวัตถุดิบ ถ้าไม่มีใครเข้าไป ก็มักจะปิดไฟเอาไว้ วันนั้นหม่องเข้าไปได้ก็เอื้อมมือไปเปิดสวิตช์ไฟ ระหว่างนั้น เขาเล่าว่าตัวเขาชาวูบ รู้สึกเย็นวาบไปทางร่างกาย เพราะสัมผัสถึงบางสิ่งที่นุ่มๆ คล้ายมือคนที่วางอยู่บนสวิตช์ ลักษณะคล้ายจะเอื้อมมือไปเปิดสวิตช์พร้อมกัน ในจังหวะนั้นเอง เขาถึงกับชักมือกลับ แล้วไฟก็สว่างพริบขึ้นมา หม่องเล่าว่า ตั้งแต่เขาเข้ามาทำงานที่โรงงานแห่งนี้ เขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆอะไรมาก่อน เว้นแต่การเดินทางที่อาจเจอหลายเหตุการณ์ ที่ทำให้เขาไม่ค่อยชอบขับรถกลางคืนมากนักก็ตาม แต่ว่าครั้งนั้น มันมีเหตุการณ์หลายอย่างที่ทำให้เขาเชื่อว่า โรงงานแห่งนั้นไม่ธรรมดาเลย เขาเชื่อว่ามีพลังงานบางอย่างแฝงอยู่ในโรงงาน บางครั้งพนักงานเข้ามาทำงาน ไม่นานนักก็ลาออกไป คล้ายๆคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า เพราะเถ้าแก่ให้ราคาค่าแรงค่อนข้างสูงอยู่ ทันทีที่ไฟสว่าง แสงนั้นก็ทำให้เขาแทบปรับสายตาเพื่อควานหาวัตถุดิบภายในห้องก่อน พยายามตัดความหวาดกลัวในใจออกไป แต่ยังไม่ทันจะเจอวัตถุดิบดังกล่าว หรือแม้แต่จะขยับไปทางไหน เสียงสุนัขด้านนอกก็พากันเห่าหอนรับกันเป็นทอดชวนให้ขนลุก ต้นคอของเขาเย็นวาบ คล้ายกับมีลมหายใจเย็นๆ ของใครบางคนมาเป่ารถอยู่ เท่านั้นยังไม่พอ กลิ่นแปลกๆมันลอยวนอยู่ใกล้ๆผมถามหม่องว่า มันเป็นกลิ่นอะไร หม่องบอกว่าตอนแรกเขาเองก็ไม่แน่ใจนัก รู้แค่ว่ากลิ่นมันคล้ายของเน่า อาจจะเป็นซากหนู ซากสัตว์ที่หลงเข้ามาตายในห้องนั้นก็ได้ มันเป็นสิ่งที่หม่องพยายามปลอบใจตัวเองอยู่ หม่องควานหาวัตถุดิบดังกล่าว มือข้างหนึ่งอุดจมูกเอาไว้ บนชั้นสูงๆนั่น เขาเห็นแล้วว่า เป้าหมายที่เขาต้องการอยู่ตรงนั้น แต่เขาต้องปีนขึ้นไป ถึงจะหยิบมันลงมาได้ มองจึงมองหาบันไดที่พอจะปีนขึ้นไป ระหว่างไปหยิบบันได กลิ่นเหม็นเน่าราวกับซากศพยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเขาก็ยังพยายามปลอบใจตัวเองตลอด ว่าไม่มีอะไรหรอก มันคงเป็นแค่ซากสัตว์เท่านั้นเอง พอเอาบันไดมาพาดชั้นได้ มองก็พยายามปีนขึ้นไปครับ เขาเล่าว่าระหว่างปีนแอบขาสั่นเล็กๆ เพราะเขาไม่ชอบความสูงสักเท่าไหร่ ระหว่างนั้นเอง เขารู้สึกได้ว่า ความสูงเกือบทำให้ศีรษะของเขา ชนกับเพดานห้องเลยทีเดียว และยิ่งใกล้เพดานห้อง เขายิ่งได้กลิ่นเน่าชัดเจนขึ้น จนเขาแทบอยากเป็นลมให้ได้ พยายามจะหยิบของลงมาให้ได้ก่อน ขณะนั้นเอง เขารู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่ เฝ้ามองเขาอยู่จากด้านบน ซึ่งมองแปลกใจมาก เขาอยู่ระดับความสูงจนหัวชนเพดานแล้ว ถ้ามีสายตาใครเฝ้ามองอยู่ ก็ต้องอยู่ในฝ้าเพดานนั่นแล้ว แค่คิด มองก็บอกว่าขนลุกเกลียวไปหมด หนาวหนาวร้อนร้อน เริ่มมือไม้สั่น ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆนอกจากพุ่งตรงไปหยิบวัตถุดิบนั้นจนได้ครบแล้ว เตรียมจะปีนกลับลงมา เท่านั้นเองที่หมองแทบร่วง เขาเล่าต่อว่า เหนือฝ้าเพดานนั้น มีใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดมากมาย บางคนโผล่หัวสลอนลงมาจากฝ้า ทำเอาหมองอ้าปากค้างด้วยความตกใจ เขาร้องไม่ออก นอกจากรีบปีนลงมา แล้วตั้งสติ เข็นรถออกมาจากห้องเก็บของนั้น ผมย้อนถามไปว่า ตาฝาดไปหรือเปล่า ซึ่งหม่องก็ยืนยันว่าเขาเห็นจริงๆ เพราะบางสภาพคือใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลเวอะหวะ ซึ่งเขาไม่รู้หรอกว่า พวกนั้นเจอชะตากรรมอะไร รู้แค่ว่าบางรายมีน้ำเลือดน้ำหนองไหลหยดลงมา บ้างก็มีหนอนไต่ยั้วเยี้ยบนใบหน้าชวนสยดสยอง ที่หนักไปกว่านั้น ยังไม่ทันที่หม่องจะเอื้อมมือไปปิดสวิตช์ไฟ ไฟก็ดับพรึบเอง โชคยังดีที่จังหวะนั้น เขาเปิดประตูเข็นรถวัตถุดิบออกไปแล้ว แม้จะกลัว แต่เขาก็ไม่กล้าปริปากเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง เพราะเกรงว่าเพื่อนจะกลัวไปกับเขาด้วย เมื่อกลับมานั่งทำงานต่อสักพัก เขาเกิดปวดท้องจะเข้าห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำจะอยู่ด้านหลัง ต้องเดินผ่านห้องเก็บของไปอีก เขาก็ชั่งใจอยู่ว่า ควรจะไปดี หรืออดทนอดกลั้นไว้ก่อน เพราะอีกเพียงไม่ถึงชั่วโมงก็ได้เวลาเลิกงานตามกำหนดของเขาแล้ว แต่ด้วยความที่อากาศเริ่มเย็นจากช่วงปลายฝนต้นหนาว ทำให้เขารู้สึกปวดมากขึ้นกว่าปกติ ทำให้เขาตัดสินใจขยับตัวเดินไปเข้าห้องน้ำ ระหว่างที่เขากำลังจะเดินผ่านห้องเก็บของห้องเดิมนั้น มองเล่าให้ผมฟังต่อว่า เขาได้ยินเสียงดังกุกกุกกักกักจากด้านใน เหมือนมีใครขุดคุ้ยหาของอะไรอยู่ พักใหญ่ก็ได้ยินเสียงคล้ายเสียงระเบิด เสียงดังมาก ตอนแรกเขาเข้าใจว่า ตัวเองคงหูฝาดไปแน่ๆแต่มามั่นใจว่ามันเป็นเสียงระเบิดจริงๆ ก็ตอนที่ได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดออกมาจากภายในห้อง ผมถามหม่องต่อว่า แล้วได้เข้าไปดูไหม หม่องก็ตอบกลับมาว่า ชั่งใจอยู่พอสมควรเหมือนกัน เพราะในห้องนั้นตอนกลางคืนมันน่ากลัวจริงๆแต่ด้วยความอยากรู้ก็เลยเปิดประตูเข้าไป ยังไม่ทันเปิดไฟ ก็เห็นแสงสว่างจากนอกหน้าต่างกระจก กับเปลวไฟพวยพุ่งคล้ายทะลุลงมาจากฝ้าเพดาน ด้วยความตกใจหม่องเลยรีบเปิดไฟ เพื่อให้เห็นชัดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เจ้ากรรมไฟไม่ติด นั่นยังไม่เท่าไหร่ หม่องบอกผมว่า เขารู้สึกเหมือนมีแรงผลัก หรือดึงรั้งจนเขาหลุดเข้าไปในห้องนั้น ประตูปิดดังปั้งใหญ่ หน้าต่างปิดปิดเปิดเปิด คล้ายลมพัดตีรุนแรงมาจากฝ้าเพดาน ยังมีภาพคล้ายเปลวเพลิงเผาผลาญอยู่ พร้อมกับใบหน้าของหลายคนที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ บิดเบี้ยว หลายคนร้องครวญครางโอดโอยด้วยความเจ็บปวด เสียงของบางคนก็ร้องให้ช่วย เสียงเยือกเย็นที่หม่องจำได้ไม่ลืม เขาบอกกับผมว่า นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องทิ้งเงินค่าแรงที่ไม่ว่าจะสูงแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำงานที่นั่นต่อไปได้อีก เขาเพ่นออกมาจากวันนั้น วันที่เสียงสุนัขเห่าหอน ภายในห้องเต็มไปด้วยซากศพ กลิ่นเหม็นเน่า ที่หนักไปกว่านั้น เมื่อเขาขับรถกลับบ้าน ยังรู้สึกได้ถึงวิญญาณ ที่ติดตามราวกับควานหาตัวตายตัวแทน แต่เขายังนับว่าโชคดี ที่มีพ่อปู่ช่วยชีวิตเอาไว้ ผมถามว่าพ่อปู่คือใคร หม่องก็บอกผมว่า เป็นปู่ของเขาเอง ที่มีวิชาอาคม ให้เครื่องรางเอาไว้ป้องกันภูตผีปีศาจ ปู่เคยบอกหม่องว่า โลกหลังความตาย เหมือนโลกแห่งวงเวียนกรรมครับ หม่องว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องนี้ คงบังคับกันไม่ได้ และขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคนที่ได้ยินมา แต่สำหรับหม่อง เขาเชื่อเพราะปู่สอนเขาเอาไว้ เมื่อเขาเห็นภาพในค่ำคืนนั้น มันทำให้เขารู้เลยว่า โรงงานแห่งนั้นต้องเคยเกิดเหตุร้ายอะไรมาก่อน ก่อนที่เขาจะเข้ามาทำงานแน่ๆ เมื่อเขาขับรถกลับบ้าน อาการของเขาคือเลิ่กลั่ก ดูหวาดกลัวจนเพื่อนๆสังเกตเห็น บางคนถามเขาว่าขับรถไหวไหม หรือจะพักค้างด้วยกัน ซึ่งหม่องรีบปฏิเสธ เขามั่นใจว่า ขับรถกลับ ยังดีกว่าเผชิญภาพสุดสะพรึง ในโรงงานหลอนตลอดทั้งคืนแน่ๆ และเมื่อเขาขับรถมาได้สักระยะหนึ่ง ในระยะที่หม่องมั่นใจว่าปลอดภัย เขาเริ่มเบาแรงบิดความเร็วของรถลง เขาเล่าต่อว่า เขาเริ่มรู้สึกแปลกๆอีกครั้ง คราวนี้เขาเริ่มจากได้กลิ่นเหม็นเน่า ผสมกับกลิ่นไหม้เกรียมของเนื้อสัตว์ ที่เขาไม่แน่ใจว่ากลิ่นมาจากไหน แต่มันไกลมาก ความด้วยเป็นคืนเดือนมืด มีเพียงแสงไฟหน้ารถที่ส่องสว่าง ขณะที่แสงไฟสาดผ่านลำน้ำข้างทาง จังหวะนั้นเอง เขาแทบเปิดตากว้างด้วยความตกใจอีกครั้ง ผมพยายามนึกภาพตาม ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมอง หรือว่าเขาพบเจออะไรที่น่ากลัวกว่าในโรงงานนั้น ซึ่งหม่องก็เล่าต่อให้ผมฟังว่า ในร่องน้ำนั้น เหมือนมีเงาดำพยายามตะกุยร่างตัวเองขึ้นมา ต่อเมื่อโผล่ขึ้นมาจากน้ำได้ สภาพที่เห็นก็คือ ผิวตัวไหม้เกรียมดำไปหมด ท่อนแขนเห็นถึงกระดูกที่ขาวโพลน ใบหน้ามีดวงตาที่หลุดถลนออกมานอกเบ้า ผมไหม้เกรียมจนติดหนังศีรษะ กับใบหน้าที่บูดเบี้ยวผิดรูป เน่าเฟะ ชวนให้สยดสยอง จนเขาแทบบิดรถเร็วขึ้นอย่างไม่คิดชีวิต ภาวนาให้พ่อปู่ช่วยให้เขาปลอดภัยถึงบ้านพัก ในที่สุด เขาก็ถึงบ้านพักโดยปลอดภัย ท่ามกลางเสียงสุนัขที่ยังคงเห่าหอนอยู่รอบๆคล้ายๆกับว่ามีดวงวิญญาณหลายดวง วนเวียนอยู่ในวงเวียนกรรมไม่ไกล รายล้อมบ้านพักของเขา ตอนนั้นหม่องเล่าว่า เขาทำอะไรแทบไม่ถูก ก่อนจะยกมือไหว้พ่อปู่ให้ช่วย พร้อมกับสวดมนต์บทที่พ่อปู่เคยบอกว่าสามารถไล่ผีได้ พร้อมกับแผ่เมตตาให้ เขาบอกผมว่า สุดท้ายคือบอกดวงวิญญาณเหล่านั้นเลยว่า เขาจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ขอให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี แต่นั่นก็ยังไม่สำคัญเท่ากับความข้องใจของเขา ทำให้วันที่ไปลาออกกับเฒ่าแก่ และขอรับเงินเดือนงวดสุดท้าย เขาตัดสินใจถามเฒ่าแก่ไปตรงๆว่าเคยเกิดเหตุการณ์ร้ายๆที่โรงงานแห่งนี้บ้างไหม เฒ่าแก่บอกกับหม่องด้วยความแปลกใจ เพราะเรื่องนี้เคยเป็นข่าวเมื่อหลายปีก่อน คนเข้ามาทำงานใหม่ ส่วนใหญ่ไม่เคยมีใครล่วงรู้มาก่อน หม่องเลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับเฒ่าแก่ฟัง แกถึงกับหน้าเสีย บอกว่าทำบุญไปหลายครั้ง และยังคงทำบุญทุกปี เพราะครั้งหนึ่งที่นี่เกิดเหตุวัตถุดิบในห้องเก็บของเกิดระเบิดขึ้นมา คนงานหนีตายไม่ทัน เสียชีวิตอยู่ภายในห้องเก็บของ บางคนหนีขึ้นทางฟ้าเพื่อจะเอาตัวรอด แต่ก็ไม่รอด หม่องเริ่มเข้าใจแล้วว่า ทำไมเขาถึงเห็นใบหน้า และสายตาบ่งบอกถึงความเจ็บปวด ของดวงวิญญาณมากมายบนฝ้าเพดานนั้น หลังจากวันนั้น เขาไม่ลืมที่จะไปทำบุญให้กับดวงวิญญาณ ที่วนเวียนอยู่ในวงเวียนกรรม ตามที่ได้บอกกล่าวเอาไว้ ก่อนจะเริ่มทำงานใหม่ มาเป็นพนักงานขับรถ และได้เล่าเรื่องราวสุดสะพรึงให้ผมได้ฟัง เหตุการณ์ที่หม่องบอกผมว่า แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแล้ว แต่เขาไม่เคยลืมมันได้ลงเลยจริงๆ